สวัสดีครับผมวันนี้รีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับ อันนี้เป็นกล่องใส่มีดนะครับผม จะมาเปิดมีดให้ดูนะครับ ครับผม เป็นเหล็กแบริ่งตลับลูกปืนนะครับผม เป็นทรงคล้ายคัตติ้งนะครับ มีดเล็กนะครับผม หั่นซอยพกเข้าป่าได้หมดนะครับ ตรงสันตรงนี้ทำคมหลอกนะครับ หัวมน เป็นใบมีดขัดขาวนะครับ ใบยาว สามจุดเจ็ด นิ้วนะครับ เกือบสี่นิ้ว ใบกว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้วครับ สันหนา สาม มิลนะครับ ไล่เรียวปลายเลยนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ ปักหมุดโมเสกและหมุดอลูมิเนียมเจาะรูร้อยเชือกด้านท้ายนะครับ ด้ามนะครับ ยาว สามจุดเจ็ด นิ้วเท่าตัวใบนะครับ เกือบสี่นิ้ว ด้ามจนถึงปลายนะครับ ไม่ถึง ไม่ถึงแปดนิ้วนะครับ ครับผมเล่มนี้นะครับผมราคานะครับ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ มาพร้อมกล่องใส่มีดนะครับ สวยๆเลยนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ